เข้าใจว่าท่านสุดท้ายนะครับท่านวีระกรคำประกอบเชิญนะครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมวีระกรคำประกอบพลังประชารัฐจากจังหวัดนครสวรรค์ครับ จริงก็เห็นด้วยกับ ท่านผู้เสนอนะครับคือท่านประภัตรโพธสุธนเพราะว่าท่านเป็นผู้ที่มีความรอบรู้ในเรื่องของปศุสัตว์ ในเรื่องของปศุสัตว์ประเทศไทยเนี่ยครับ ก็เห็นจะมีท่านรัฐมนตรีท่านนี้ครับ ที่พยายามที่จะยกระดับการปศุสัตว์ภายในประเทศไทยโดยเฉพาะเรื่องของวัวนะครับ และก็วัวควายนี่แหละครับ เพราะว่าปกติที่ผ่านมาเนี่ย เราอาจจะมีหลายๆสมาคมนะครับซึ่งต่อไปก็คงจะเป็นสมาชิกอยู่ในคณะกรรมการ คณะกรรมการสภาการสัตวบาล เรามีหลายๆสมาคมไม่ว่าจะเป็นสมาคมผู้เลี้ยงสุนัขสมาคมผู้เลี้ยงวัวสมาคมผู้เลี้ยงสุกรเรามีเยอะหมดครับ แต่ว่าวันนี้เราเขาพยายามจะจับมารวมกันเพื่อยกระดับให้มี มาตรฐานที่สูงขึ้น ก็เห็นด้วยกับผู้เสนอนะครับโดยเฉพาะจากท่านรัฐมนตรีที่เสนอมาเนี่ยเพราะท่านมีความตั้งใจที่อยากจะยกระดับท่านอย่าลืมนะครับว่า ในการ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 ทำเกษตรกรรมในประเทศไทยเนี่ย เราจะไปเน้นแต่ในเรื่องของข้าวไปเน้นเรื่องของข้าวโพดอ้อยมันสำปะหลังอะไรต่างๆมันจะไม่ค่อยได้แล้วครับ เนื่องจากว่า ปริมาณน้ำที่เรามีอยู่ในประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ค่อยจะเพียงพอครับ การปศุสัตว์จะเป็นส่วนหนึ่งซึ่งเราจะใช้น้ำน้อยลง ใช้พื้นที่เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับพื้นที่ในเรื่องของการปศุสัตว์ได้มากขึ้น เห็นด้วยกับการที่จะจัดให้มีสภา สัตวบาลการสัตวบาล สภาการสัตวบาล จะเป็นผู้นะครับตามมาตรา สิบสอง เขียนไว้เออโทษครับตามมาตรา ตามมาตราหกนะครับที่เขียนไว้ชัดเจนว่าสภาสัตวบาลเนี่ยเขามีวัตถุประสงค์เพื่อควบคุมและกำหนดมาตรฐานการประกอบวิชาชีพการสัตวบาล จะเห็นได้ว่าการสัตวบาลที่ทำกันอยู่ในประเทศไทยถ้าเฉพาะเรื่องของวัวนะครับการเลี้ยงวัวในประเทศไทยเนี่ย จะว่าไปก็คือเหมือนกับสุกเอาเผากินนะครับก็คือเลี้ยงกันไปตามธรรมชาตินะครับก็ต้อนไปเลี้ยงกันไปเรื่อยผ่านทุ่งนั้นทุ่งนี้ก็กินหญ้าไปแต่ถามว่ามีอาหารข้นเสริมไหมก็ไม่มี ก็ปล่อยนะครับ แม้กระทั่ง วัวถ้าไม่ผอมจริงๆก็ไม่ไม่ฉีดแล้วครับไออีเวอร์แมกตินหรือว่าไอยาฆ่าพยาธิเนี่ยก็ไม่ทำกันนะครับก็ไม่ค่อยจะได้ให้ความสนใจในเรื่องของการแก้ไขปัญหาถ้าไม่เป็นโรคกีบเท้ากีบนะครับกีบเน่า เป็นโรคไข้กีบต่างๆเนี่ยก็ไม่ค่อยจะพาสัตว์ไปหาหมอแล้วครับไม่ไปตามสัตวแพทย์มาดูกัน พูดง่ายๆว่า การสัตวบาลในประเทศไทยที่ผ่านมานี้ถ้าพูดมุ่งถึงในเรื่องของวัวควายก็จะเป็นการเลี้ยงกันตามธรรมชาติ เป็นการเลี้ยงกันโดยไม่มีมาตรฐาน ดีใจครับที่จะมีสภาการสัตวบาลเพื่อที่กำหนดมาตรฐานต่างๆขึ้น เพียงแต่ว่าก็เห็นด้วยกับเพื่อนสมาชิกบางท่านนะครับในเรื่องของการตั้งกรรมการสภาสัตวบาล กรรมการสภาเนี่ย หนึ่งโดยตำแหน่งก็พอรับได้นะครับสองกรรมการเป็นตัวแทนของกระทรวงกลาโหม ของกระทรวงการอุดมศึกษาวิจัยและวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม อันนี้ยังพอรับได้นะครับผู้แทนกระทรวงเกษตรผู้แทนกรมทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมผู้แทนกระทรวงพาณิชย์ผู้แทนมาแต่โอ้ยมันเยอะเหลือเกินครับท่านประธาน ฟังดูแล้วมันจะงงกันไปใหญ่นะครับว่าวันนี้จะตั้งสภาอะไรกันแน่นะครับ ไม่ใช่สภาอุดมศึกษานะครับอันนี้ตั้งสภาสัตวบาลเอาให้มันเข้าเข้ารูปเข้ารอยเข้าแก๊ปกันหน่อยครับ ไม่ใช่วันนึกจะตั้งอะไรก็ตั้งกันเข้าไปเรื่อยเฉยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวกรรมาธิการท่านคงจะไปดูครับอะไรที่มันเหมาะสม ในส่วนที่สามกรรมการซึ่งเป็นคณบดีหัวหน้าหน่วยงานต่างๆที่พูดถึงนี้ก็พอรับได้นะครับซึ่งจะเลือกกันเองเหลือสองคน ข้อสี่กรรมการ ซึ่งเป็นนายกสมาคมต่างๆที่เกี่ยวข้องการปศุสัตว์เช่นที่ผมเรียนไว้แล้วนะครับสมาคมผู้เลี้ยงนกสมาคมผู้เลี้ยงสุนัขสมาคมผู้เลี้ยงวัวเป็ดไก่ต่างๆเนี่ยเขาก็ เข้ามาแล้วก็เลือกกันเหลือสองคน อันนี้เป็นกรรมการนะครับ แล้วก็ยังมีกรรมการประเภทที่ห้านะครับในข้อห้าคือกรรมการที่สมาชิกเลือกตั้งกันเองนะครับโดย มีจำนวนเท่ากับจำนวนกรรมการในหนึ่ง สอง สาม สี่รวมกันเนี่ย
อันนี้เป็นไร
ก็เห็นด้วยนะครับเพียงแต่ว่า ผมเองอยู่ในสภาวิศวกรเนี่ยนะ
มี แถมกับบัญชีคน
สภาวิศวกรเนี่ยโอ้โหท่านครับ
ครับนอกนั้นหมดนะครับ
ปีหนึ่งก็ส่งจดหมายล่อนมาเพื่อที่จะให้ไปเลือกกัน
ครับผม
ก็ไม่มีใครไปเลือกครับ ก็ส่งเป็นบัตรมาอ้าวกากันที่บ้านนั่นแหละแล้วก็ส่งไปรษณีย์ส่งกันไป รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างไอ้นี่รุ่นนั้นไอ้นี่รุ่นโน้นไอ้นี่มหาลัยนู้นมหาลัยนี้มั่วหมดก็ในที่สุดก็พอเราแก่ขึ้นไม่รู้จักใครสักคนแล้วครับคราวนี้ก็เลยไม่ได้ส่งไปอีกเพราะนั้นเนี่ยอยากให้ท่านมองถึงสภาพความเป็นจริงด้วยนะครับของสภาเนี่ยสภาที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ยมันต้องเป็นผู้ที่เขาสนใจจริงๆนะที่อยากจะเป็นกรรมการคณะกรรมการสภาหรือว่าเป็นผู้ที่เข้ามาดูแลอย่าลืมว่าสัตวบาลสภาการสัตวบาลที่จะตั้งขึ้นเนี่ยจะมีความก้าวหน้าหรือจะมีความไม่ก้าวหน้าเนี่ยมันอยู่ที่ คณะกรรมการที่จะเข้าไปบริหารจัดการเนี่ยฮะ ส่วนใหญ่ของสภาวิชาชีพต่างๆที่ผมเห็นเนี่ย นอกจากแพทยสภาแล้วเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเห็นนะว่าสภาไหนมันจะมีความกระตือรือร้นนะ ส่วนใหญ่ก็คือ เข้าไปนั่งกันเป็นพรรคพวก เลี้ยงกันไปกินกันไปอะไรเงี้ยนะฮะ ก็สังสรรค์กันไปเฉยๆนะแต่ว่าไอ้ที่จะเข้าไปตั้งใจทำงานเพื่อจะยกระดับยกมาตรฐาน อย่าลืมนะครับว่าท่านประภัตรโพธสุทนที่ พยายามที่จะเอาเข็นร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ขึ้นเนี่ย ท่านไม่ได้มีความประสงค์ในแบบนั้นท่านต้องการที่จะยกระดับมาตรฐานการเลี้ยง โคเลี้ยงกระบือกันจริงๆ เอาจริงเอาจังครับท่านอยากจะให้เกิดเป็นมรรคเป็นผลครับ เพราะนั้นเนี่ยการที่จะตั้งกรรมการขึ้นมาเพื่อหวังจะเห็นความก้าวหน้าในสภาการสัตวบาลเนี่ยผมอยากจะให้ ต้องช่วยกันคิดนะครับ ทำยังไงจะเอาคนที่เขามีความตั้งใจจริงๆที่เขาสนใจจริงๆเนี่ย เข้ามาเป็นกรรมการให้ได้ ไม่ใช่ว่า เขียนไปเรื่อยเฉอย ผมถามนิดหนึ่งว่า ท่านจะเอาผู้แทนกระทรวงกลาโหมเนี่ย ท่านลองหลับตานั่งนึกที่ว่าคนอย่างผู้แทนกระทรวงกลาโหมมาดูแลสัตวบาลผมเข้าใจว่าเขามีคณะเขามีไอ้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 ปศุสัตว์ของทหารเขาเนี่ยนะเลี้ยงม้าเลี้ยง เลี้ยงม้าเลี้ยงวัวเขาเนี่ยเขามีครับ แต่ท่านไปดูเถอะ ปศุสัตว์ของ มณฑลทหารบกที่สี่นครที่สามสิบเอ็ดนครสวรรค์นะอยู่ใกล้ๆบ้านผมนะ ผมก็ไม่เห็นจะเจริญขึ้นนะครับมีแต่ทรุดลงทรุดลงแย่ลง มีบางคนแอบกระซิบบอกด้วยเวลา นั่นนั่นนี่นี่เราไปแอบซื้อวัวที่เขา วัวจริงๆมันก็อ้วนนะแต่ว่าเอาวัวไปเปลี่ยนเอาวัวปลดระวางเข้าเอาวัว อ้วนๆออกมาขายกันก็มีครับอันนี้ก็เรื่องจริงด้วยไม่ใช่เรื่องเล่น อาจจะเกิดขึ้นหลายปีมาแล้วนะครับ ไอ้อย่างนี้แหละครับที่จะเอามาเป็นคณะกรรมการสัตวบาล อยากให้ท่านดูนะครับกรรมาธิการที่จะเข้าไปตั้งคนเข้าไปเนี่ยผู้แทนกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรม อย่างนี้ครับที่จะมีความตั้งใจจะเข้าไปยกระดับ ไม่มีครับ ก็ถือเป็นเรื่องที่ ไม่อยากไปซ้ำไปเวลานัดประชุมก็ไม่อยากไปผมอยากจะให้ท่านเนี่ยลอง วาดภาพแล้วก็ลอง ลองวางวางรูปแบบของสภานี้ขึ้นมาจริงๆจังๆถ้าท่านมีความตั้งใจว่า เราจะเอาสภานี้เพื่อยกระดับการเลี้ยงสัตว์ภายในประเทศเนี่ย ท่านลองคิดใหม่นะครับคิดแก้ไข เอารูปแบบของสภาเนี่ยให้มัน เต็มไปด้วยคนที่ตั้งใจจะเข้าไปทำงานจริงๆอะครับขอบคุณครับ